ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดราศีตุลราศีพิจิกและราศีธนูมาดูกันนะคนเกิดราศีตุลวันนี้ ยังคงเป็นจังหวะที่เราเนี่ย หายใจไม่ทั่วท้องเพราะว่ามันมีเรื่องที่พลิกผันเกิดขึ้นตลอดเวลาต้องอาศัยการคิด ต้องอาศัยกำลังใจ นะ คอยวิเคราะห์นะว่าเอ๊ะ สิ่งนี้เนี่ยมันจะดีไหมจะถูกไหมจะผิดไหม เดี๋ยวพลาดพลั้งไปการเงินจะสะดุดเดี๋ยวพลาดพลั้งไปความรักจะสับสนทำนองเนี้ย <laughs> จะมีความรู้สึกของการ ค่อนข้างจะ เขาเรียกไง กังวล <laughs> แต่ไม่เป็นไรอาจารย์จะบอกว่า อย่างไรก็แล้วแต่ ราศีตุลนะ เป็นราศีที่ทางบ้าน ทางครอบครัว พร้อมให้การช่วยเหลือถึงแม้ว่า บางทีเรามองจะดีหรอความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเลย แต่ถึงเวลาจวนตัวนะ คนที่เป็นครอบครัวทางบ้านหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาได้ อันนี้เป็นข้อดีของเรา เป็นข้อดีของเรา ที่เราอ่ะ จะสามารถเออ จะสามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ต่อไปได้แบบสง่างาม สิ่งหนึ่ง ที่เราต้องระมัดระวังคือ ราศีตุลอาจจะมีความใจร้อน หรือร้อนใจอ่ะ เพราะอะไรเพราะถูกคนเขา ดูหมิ่นเหยียดหยามดูหมิ่นศักดิ์ศรีอ่า เสียเครดิตเนี่ยต้องระมัดระวังการเสียเครดิต ก็ต้องระวังเรื่องของการเงินต้องบริหารให้ดี ช่วงนี้นะคนเกิดราศีตุลนะ มันจะมี โอกาส ที่เราจะคิดอะไรแบบแปลกๆไม่เหมือนที่เคยคิดมาก่อนไม่เหมือนแผนที่เคยทำมาก่อน ถ้าแผนนั้น work นี่ก็คือรวยไปเลยนะ รวยไปเลยคนเกิดราศีตุลในวันนี้เนี่ย มันเหมือนตาชั่งตุลเป็นตาชั่งใช่ไหม ที่มันเริ่มปรับสมดุล มันเอียงซ้ายเอียงขวาไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันเหนื่อยอ่ะ <laughs> มันเหนื่อยกับการที่ เราจะต้องหาทางออกอ่ะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินอ่ะ ไอ้ความสัมพันธ์นี่คลุมเครืออยู่แล้ว แล้วบางคนเนี่ยมันแย่กว่านั้นคือความสัมพันธ์เนี่ยมันไปขึ้นอยู่กับการเงินซะด้วยสิ เออเออดังนั้นวันนี้นะจะแนะนำเลยคนเกิดราศีตุลนะ ถ้าจุดเทียนให้จุดเทียนคู่ก็คือ จุดเทียนให้ความรักความสัมพันธ์ดี ด้วยอินราคะสีแดงแล้วหลังจากนั้นจึง ให้การเงินการทองของทั้งคู่ดีไปคู่กันด้วยเทียน อินมนต์เศรษฐีสีเหลือง จุดคู่กันแบบนี้จะดีที่สุดถ้าแบบโห เอาแบบเล็กน้อยเลยอะจุดแค่ไม่รู้จะจุดอะไรแล้วอะก็เอาเสริมทุกอย่างร้อยแปดหนึ่งเล่มแล้วก็มหาเสน่ห์หนึ่งเล่มก็จะดีและเหมาะสมกับคนที่เกิดราศีตุลนะสู้ๆมันจะผ่านช่วงนี้ไปในอีกไม่นานนี้ต่อมาคนเกิดราศีพิจิก พิจิกนี่เงินรออยู่เลย เออพิจิกนี่โดยเฉพาะคนที่ ทำงานที่ต้องใช้หน้าตานะต้องออกไปโชว์หน้าโชว์ตานะ ถึงแม้บางทีการโชว์หน้าจะต้องอยู่ห่างๆคนต้องปิดจมูกต้องอะไรในช่วงไวรัสนะแต่คนเกิดพิจิกเนี่ยบางทีเป็นออนไลน์ใช่ไหม ถ้าหน้าตาเราออกไปใน ในช่องทางของการออนไลน์ช่วงนี้รู้สึกว่าเป็นเงินเป็นทองมีมูลค่าอ่ามันเป็นยังไง หน้าตามีมูลค่า <laughs> ก็คือภาพก็คือเสียงก็คือสิ่งที่เราโฆษณาประชาสัมพันธ์น่ะ จะทำให้เกิด รับผลรายได้ดี ได้แบบฟลุกๆนะ แล้วเพื่อนเรา เพื่อนเราก็อาจจะช่วยกันเกื้อกูลเกื้อหนุนอุดหนุนด้วยคนที่เป็นราศีพิจิกนี่วันนี้ อยู่เฉยๆเพื่อนก็จะ มาอุดหนุนอ่า ไม่มีลักษณะแบบว่ามาเบียดเบียนเบียดบังนะ เราทำใจให้เย็นให้สบายๆเข้าไว้แล้วเราอ่ะจะได้รับความสำเร็จได้รับลาภผล จาก connection จากเพื่อนฝูงบางทีเพื่อนของเพื่อนแนะนำมาอย่างเงี้ยมันจะได้ลักษณะอย่างนั้น คนเกิด ราศีพิจิกวันนี้เสน่ห์แรงแล้วก็ยังไม่ต้องไปกังวลใจเรื่องนี้เพราะดูเหมือนมีคนให้กำลังใจตลอดเวลา ดังนั้นคนเกิดราศีพิจิกเนี่ย หลักๆเลยนะเสริมดวงด้วยเทียนสองประการ ก็คือราหูคู่บารมีจะเสริมดวงให้ขึ้นไปสุดๆหรือเทียนเก้าประการที่จะทำให้ตัวเรานั้นดวงขึ้นในทุกๆด้านทั้งเรื่องของเสน่ห์เรื่องของเงิน แล้วก็เรื่องของ การมีบารมีชนะคน ถ้าเอาแบบว่า เออจุดแค่เสริมดวงระดับระดับหนึ่งก็เทียนหนึ่งร้อยแปดบาทหนึ่งเล่มก็ได้เดี๋ยวอาจารย์รวมจุดให้ทุกๆคน ต่อมาราศี ราศีธนู น่า ธนูนี่โดยตรง ธนูเนี่ยนะ เป็นราศีที่เสี่ยงโชคได้ดีเหลือเกินมีเรื่องฟลุกๆเกิดขึ้น และได้เงินจากการ <laughs> จากการยื้อแย่งถ้าเราจะต้องขายของ ถ้าเราจะต้องทำธุรกิจที่มีการแข่งขันนะมันดีมันเหมาะมากราศีธนูเนี่ยนะ วันนี้เนี่ยอาจารย์แนะนำให้แข่ง แล้วแข่งจนชนะคือบางคนบอกโอ้ไม่หรอกอาจารย์ก็แข่งกับตัวเองก็แล้วแต่แต่ว่าคนเกิดราศีธนูในวันนี้เนี่ย ดวงขึ้นในการแข่งขันแล้วชนะนั่นหมายถึงอะไรอ๋อเล่นหวยเหรออาจารย์ถูก ค้าขายแข่งกับเขาแล้วได้ยอดถูก อ่าโปรโมทแล้วสำเร็จถูกคือถูกหมดเลยสำหรับคนเกิดราศีธนูวันนี้เนี่ย แล้วที่สำคัญคือมันจะเป็นวันที่ เราอะเพลิดเพลินจำเริญใจ <laughs> จนไม่ได้ซีเรียสเรื่องของความรักอะไรมากมายซึ่งอาจารย์ คิดว่าเราไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสเรื่องความรักคนเกิดราศีธนูนะวันนี้เทียนแห่งชัยชนะข้อเดียวเลยราหูคู่บารมีเหมาะสมมากจะเป็นองค์เล็กหรือองค์ใหญ่ก็ได้จะทำให้ได้รับความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจคาดหวังไว้ไม่ยากนี่คือเทียนของคนที่เกิดในราศีธนูและทุกๆราศีติดตามคลิปได้ใครที่ราศีของตัวเองไม่ได้อยู่ในคลิปนี้เนี่ยก็ให้ไปติดตาม ข้างบนหรือว่าข้างๆนี้เพราะว่าอาจารย์อัพคลิปละสามราศี ส่วนใครที่อยากจะเจาะลึกดวงส่วนตัวนะติดต่อมาได้ทุกวันในวันนี้มีโปรพิเศษ ข้อละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นในยุคนี้วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็อาจารย์จะรอรวบรวมรายชื่อที่พวกเราอยากจุดเทียนเสริมสิริมงคลจุดให้ในฤกษ์ที่ดีที่สุดวันนี้แล้วพบกันสวัสดี